Cool. Very good.
ป๊าดพี่น้องมาเบิงลูกพลัมค่ะ หรือเขาสิเอิ้นว่าลูกพรุนเนาะค่ะเนาะแม่นบ่นี่
No plum.
No plum โอ้ลูกพลัมค่ะบ่แม่นลูกพุ้นกะสัน <laughs> ลูกพลัม
พรุนอีก พรุนอีกอันหนึ่ง
พรุนอีกอันนึงอันนี้ลูกพลัมพะนะมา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 เก็บมาเก็บ กองไว้นะคะเฮามีคนกองมีผู้ซอย กองไว้อีสันกะสิเก็บค่ะ เก็บ โอ้ยลูกพรุนนะ ลูก
พลัม
โอ้ลูกพลัมโอ้ยกะยาจะนำลูกพุ้น ลงถุงไปเลย นี่ค่ะสุคนลูกพุ้นลูกพุ้นโอ้ยอีสันกระสับสนลูกพุ้นกับลูกพลัมลูกพรุน มาซิมกันสดๆจากต้นมา มาซิมกันนี่นะคะ ทุกคน เซ็ตเสื้อรวยๆฝรั่งสอนก่อนจะกินอะไรเขาเซ็ตเสื้อนะ แจวอยู่สายเอาแจวมา สมน้อยๆ สมหวานๆอย่างล่ะพญาเดบกองมาให้มันเตี้ยหลายเก็บบ่ฮอดพะนะ
All right.
พูดนั่นนั่น
เอาประตูให้ลงประตู
Yeah. Mine's red because
เออโอ๊ย
they'll start falling. Go on, I've got it.
โอเค
We both pick it. There's another one here.
อาดเมียสูงหลายผัวกองมาให้ละ ผัวกอง
Yeah, I can stand here all day, darling, yeah.
เมีย เก็บเออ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 เฝ้าเก็บเด้ออีเตี้ยพะนะเบิ่งละ เพิ่นว่าเมียเพิ่นสูงหลาย
อ้าปากใส่อ้าปากใส่กับ
เมียเพิ่นสูงหลายเอาซิมซิมลงกันน่ะ
กล่อง
ซิม โอ้ยซิมกันเอออันนี้สุกแห้งอันต้นมังหันสุกบ่แห้งเบิ่งซิมกันเด้อ อืม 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 สมสมสมหวานหวาน ขี้แตกกับบ้านนี่ละคอยอ่ะ
Oh.
เอาใส่ถุง
You're going to make some plum jam or something?
ดองได้ปะ
ได้
อันนี้แก่ๆ
Huh?
We pick for grandma as well.
Okay.
We for Pilin as well.
Over there.
ถ้าไม่มีคนเก็บกินมันก็สิเน่าแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเขาสิให้มันเน่าให้หยังเก็บกินสันตัว แม่นบ่ค่ะ
Right. Yeah.
Yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเพิ่นกับพาอันน้องหมามาเก็บลูกหล่นคือกันนะค่ะเนาะ ฝรั่งก็เก็บเพิ่นโอ้เพิ่นสั่นเอา
อ๋อ
เฮาก็สลาดเฮากอง <laughs> โอ้ยในป่านี่ดกมากอีหลีค่ะสุคนนี่ เก็บลูก พรุน <laughs> เกือบสิออกพลัมเออเก็บลูกพลัมเออลูกหยังก่อนพี่โอ
พลัม
ลูกพลัมโอ้ยแต่ยากจะน้ำพุ่นเด้อเนาะฉันนี่ เก็บลูกพุ้น นี่ในป่าในป่า ในป่าไปตาฮักแท้น้องหมา Hello boy. Hello boy. Hello boy. Oh, not nice เนี่ย Oh.
Yeah.
อันที่หล่นอยู่ข้างใต้นะคะฝรั่งเพิ่นก็มาเก็บค่ะนี่เพิ่นมาเก็บนี่ เพิ่นได้ไปเก็บเบียร์กับไวน์
Yeah, you Rukzak.
อะไรเอาให้เพิ่ น
Oh, the Yeah. Yes.
มันนิ่มๆ มันสิสุกมาก
That's a different one, isn't it?
อืม
That one there.
อืมอันนี้คืออันขาย อันนี้หวานอันนี้อร่อยก็ละต้นเนี่ยพี่โอ
คนละต้นจ้ะ
อืม
แต่คือมันสุกแล้วไหน
อืมสุกแล้วอร่อย อร่อยหวานไม่เปรี้ยว
โอ้
นี่นี่อันนี้พันธุ์นี่แสบนี่พันธุ์นี่แสบผู้ใดสิเก็บก็มาเก็บพันธุ์นี่เด้อ มากับฝรั่งให้เก็บแต่พ่อกินเด้อสุคนอย่าไปหาเก็บหลาย
อืม
เอากระสอบมาก็เก็บได้แค่ซ้ำมันมือกำได้นี่นะ
นี่เด้
เก็บเกินบ่ได้
นี่ของฉันนี่
นี่เด้อค่ะ นี่นี่นี่พันธุ์นี่อร่อยอร่อยพันธุ์นี่สิต้นใหญ่กว่าพันธุ์นั่นแน่เด้อแนวต้นมันสิเป็นนั่น
ใบคนละแบบ
เออใบมันสิคนละแบบเด้อจ้ะอันนี้แซ่บอันนี้แซ่บ
นั่นเก็บไว้โลดเธอ
ไป
นี่ของยายนี่
นี่ให้ซิมแน่หน่อยนึง
อืม
ให้
มองเก็บหมากใหม่แล้วก็ที่บ้านฉัน
หนูก็สิมายามพี่โอบ่อยๆ Hello baby hello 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 baby come here oh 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 oh.
Yeah, I know. Yeah, I know. Yeah.
Ooh, lots of things. Thank you. Yeah.
Oh.
Kitchen, wife, jam.
Jam.
Jam, yeah. Maybe compote.
Oh, yeah.
Compote nice.
เว้ยหัวฉันคือฟูฉันออกจากป่าลูกพรุน ฉันออกจากป่าลูกพรุนกับป่าแอปเปิลมาหัวฉันฟูคักว้ายบักแบล็คเบอร์รี่กระดกค่ะโอ้โหนั่นบักใหญ่หนึ่งแบล็คเบอร์รี่เอโอแอปเปิลเด้เด้ลูกแพะลูกแพะพี่น้องพี่น้องลูกแพะป่าตายแล้วตายแล้วไปผัวเตะลูกแพะป่าเธอแรกไหวก่อนสวัสดีค่ะ
You got in it? Getting it?
เออเออเออ
Yeah.
อุ๊บโอ้ยไปมลูกแพร